อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Honkai Star Rail นะครับ วันนี้นะครับได้มีการอัปเดต patch สามจุดศูนย์ เข้ามาที่ที่เรียบร้อยนะครับ เราได้มีตัว Herta นะครับ สารจากมิติจักรวาลนะครับ สุดเท่นะครับ จากที่ได้ไปศึกษามาแล้วนะครับ แล้วว่าไปดูรีวิวต่างๆนานานะครับ meta นั้นอยู่ top top เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โอ ซี หรือว่า Pure Fiction เนาะ โอเคนะครับ ผมตั้งใจไว้ว่าผมจะสุ่มแค่ตัวละครพอเนาะ อ่าแล้วก็ส่วน แอล ซี นี้ผมว่าจะสุ่มตัว แอล ซี ของ เฟยเซียวนะครับ ของเฟยเซียวนะครับ โอเค เราก็ลองสุ่มกันเลยนะครับ ท่าน Herta นะครับ เป็นตัวละครโจมตีหมู่นะครับ ที่มี mechanic ทางด้านการโจมตีมอนเดี่ยวด้วยนะครับ มีการเก็บ stack คล้ายอาเชรอนนะครับ ก็ที่เหตุผลที่เลือกมาในทีมนี้นะครับ เข้ามาอยู่ในใน ไอ ดี ตัวเองนะครับ ก็เพราะว่าผมเนี่ยไม่มีตัวละครที่เคลียร์ Pure Fiction แบบดีๆ limited ห้าดาวเลยนะครับ ผมมีแค่เดิมทีแล้วผมมีแค่ฮิเมโกะนะครับ กับตัว Herta จิ๋วนะครับ Herta น้อยนะครับ มีแค่นี้เอง สองตัวที่สามารถแบก Pure Fiction ได้ ส่วนใหญ่ผมก็จะแบกด้วยการเล่นไฟไฟนะครับ หรือว่าอาเชรอนนะครับ ซึ่งการอัปเกรดครั้งนี้เนี่ยเป็นการอัปเกรดครั้งยิ่งใหญ่ของ ไอ ดี ผมนะครับ ยิ่งใหญ่เพราะว่าผมไม่เคยมีตัวละครผ่านปัญญาเลยนะครับ ถ้าผมจะไปเล่นผมจะเล่นกับเซอร์วาลนะครับ ผมคิดว่าผมจะไม่เปิดเอ่อ แอล ซี ประจำตัวเนาะ ผมรู้สึกว่าผมไปเปิด แอล ซี ของเฟเซียลดีกว่านะครับ เพราะรู้สึกว่า เปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่า แล้วก็ผมอวยเฟเซียลนะครับ โอเค ถ้าไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเปิดกันเลยนะครับ สิบ roll แรกนะครับ ได้มาเลยไหมครับ โอ้โห ไม่ได้นะครับ สิบ roll แรกไม่ได้นะครับ อุ้ย เอาไม่ใช่นี้ <laughs> ไม่ใช่อันนี้นะฮะ ผมอยากได้ แอล ซี ของประจำตัวเขาอะครับ นี่น่าจะน่าได้แล้วมั้ง เอ้ย ได้แล้วนะครับ ขอสองตัวได้ไหมครับ สองตัวได้ไหมครับเมื่อข้ามแล้วนะครับ ข้ามแล้ว ได้มาตัวเดียว <laughs> อ่า ที่จริงไม่ต้องตื่นเต้นไปนะครับ ว่าผมเปิดสองเราได้นะครับ เพราะว่าผมมีการันตีอยู่ <laughs> ผมมีการันตีอยู่นะครับ โอเค พอดีเลยนะครับ แปดสิบโล ตึงๆนะครับ เนี่ย การันตีนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะค่อยไปเปิด แอล ซี เฟเซียวนะครับ น่าจะเปิดแหละนะครับ เปิดอยู่แล้ว อ่า นี่มีตั๋วอยู่ สองตั๋ว โอเค มีอะไรอีกไหมไอ้หนุ่มผมรับกล่องจดหมายมีอะไรเปล่า มีอีกไหมกล่องจดหมาย อ่ามีอยู่หกร้อยนะครับ ผมจะเปิด แอล ซี เฟเซียลก่อนนะครับ ได้ แอล ซี เฟเซียลปุ๊บผมจะไปเปิด Herta อี หนึ่ง ต่อนะครับ ผมจะดองไว้ตู้หน้าเนาะ โอเคนะครับ น่าจะเปิดได้แล้วมั้งนะฮะ แอล ซี เฟเซียลนะครับ มาเถอะ อยากได้มานานนะ แต่ไม่มา ไม่มีนะฮะ แอล ซี นี้ขยันมาเนาะ แต่ว่ามันใช้กับไอ้ Herta ไม่ได้นะครับ ผมเสียดายจัง โอเควันทุกสิบครั้ง โอเคนะครับ ก็ การันตีเจ็ดสิบห้านะครับ ผมมีเฟเซียล อี สอง เนาะนะครับ ผมไปอวยทีมเฟเซียลของผมต่อ โอเค เปอร์เซ็นต์มันสูงเนาะ โอเค ผมไม่มี แอล ซี เนี่ยเดี๋ยวไปดู แอล ซี ใน ไอ ดี ผมกัน แอล ซี ใน ไอ ดี ไอ ดี ผมเนี่ยมันไม่มี ล่าสังหารของ Limited เลยนะครับ อะไรเนี่ย เอาไปก่อน เอาไปก่อน นะ มันไม่มีล่าสังหารของ Limited เลยนะครับ ไปดูที่เนี่ย ล่าสังหารแล้วก็เบส แอล ซี ล่าสังหารผมมีน้อยมากนะฮะ ที่มันเป็นของ Limited นะ เนี่ย น้อยจริงๆ ไม่มีเลย ไม่ใช่ อย่าใช้คำว่าน้อย เรียกว่า ไม่มีเลยดีกว่า <laughs> ผมจะมาอัปเกรดเฟเซียลของผมนะครับ โอเค ส่วน Herta เนี่ย ผมมองว่าผมไปเล่นแค่ Pure Fiction เนาะ ไอคอนเทนต์ เอ็ม โอ ซี หรือว่า Apocalyptic เนี่ย ผมมีพวกไฟไฟ แล้วก็เฟเซียลครับ แล้วก็อาเชลอน อาเชลอนผม อี สอง นะครับ ได้อยู่แล้ว ผมไม่สน พวกคอนเทนต์อะไรโหดๆอะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว ผมสนใจแค่ ตัว ดูกล่องนะฮะ ดูกล่องยังไง เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะ ผมชอบสำรวจแมป ว่างๆสำรวจแมปตึงๆนะฮะ ผมชอบแบบนั้นมากกว่า เหตุผลหนึ่งนะฮะ เหตุผลหลักๆเลยก็ด้วยซ้ำนะครับ ผมชอบ skill เสริมพลังของเขามากเลยนะครับ แบบเปิดปุ๊บเจอกล่องอะไรเงี้ย อ่า อันนี้ไม่มีกล่องเนาะ เราไปดูกัน ทดสอบ อ่า แบบนี้ เปิดปุ๊บจะเห็นกล่องเลยปะ สามกล่อง เขาว่าสามกล่องไหม ปุ๊บ เห็นกล่อง อู้ ผมชอบมากเลยอ่ะ ผมชอบ ชอบอันเนี้ย ชอบที่สุดคือไม่ได้ ไม่ได้ skill หมู่ skill โจมตีอะไรนะ ผมชอบ skill การเปิดกล่องอ่ะ ดูดิ โอเคนะครับ ผม หลุดเหรียญมาตู้หนึ่งเนาะ ก็คือ Sunday นะครับ ส่วน ชิงหวินนะครับ ช่วงท้ายๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมรู้สึกลังเลแหละ ลังเลกับท่าน Herta แล้ว เพราะผมรู้สึกว่า ท่าน Herta เนี่ยมัน มัน มันสวยอะ แล้วก็ผมชอบสำรวจ map ด้วยเนาะ ตอนแรกผมเปิดโทบัสมา ไม่ใช่เพราะว่าผม โจชอบแบบทีมโจมตีต่อเนื่องแล้วแบบโอ้ย mechanic อะไรเงี้ย ผมชอบ skill เสริมพลังนะครับที่มันมีหมูวิ่งได้กล่องสมบัติอะ ผมชอบอย่างนั้นอะ คือผมเปิดมาเล่นๆเลยนะ ตอนโทปัสมา patch แรกอะครั้งแรกเลยอะผมเปิดมาแบบเฮ้ยมันมีหมูนะแล้วเอาหมูไปเปิดกล่องอะไรเงี้ย แต่พอ power creep การหากล่องสมบัติเนี่ย ผมมองว่า Herta ก็น่าลงทุนนะครับ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เอาไปเล่นจบ เอ็ม โอ ซี แต่ผมว่ามีประโยชน์ในการสำรวจ map แน่นอนนะครับ โอเคงั้นก็ขอฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว แอล ซี ผมจะไปเปิดต่อนะครับ หา แอล ซี Facial โอเคนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม